จังหวัดบุรีรัมย์ สพอ.ประโคนชัยรับการตรวจเยี่ยมและสำรวจความคุ้มค่าโครงการ โคกหนองนา พัฒนาชุมชน นายบุญเต็ม กัลยาพานิช นายอำเภอประโคนชัย พร้อมด้วยนางกอบเกื้อเหล่าทวี พัฒนาการอำเภอประโคนชัย ผู้แทนจากส่วนราชการในพื้นที่ผู้นำชุมชนเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบนักพัฒนารัฐบาลดิจิทัลและนายบุญเสริมสอนสุดครัวเรือนต้นแบบบ้านโนนศิลาหมู่ที่ 9 ตำบลเขาคอก อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ร่วมต้อนรับเจ้าหน้าที่กลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชน จังหวัดบุรีรัมย์ผู้รับผิดชอบงานโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนา กรมการพัฒนาชุมชนพร้อมด้วยคณะเจ้าหน้าที่จากสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดบุรีรัมย์และคณะผู้แทนจากส่วนราชการจังหวัดบุรีรัมย์ลงพื้นที่ในการตรวจติดตามสังเกตการณ์และให้คำแนะนำในการดำเนินโครงการเพื่อให้การใช้จ่ายงบประมาณเป็นไปอย่างคุ้มค่า และบรรลุวัตถุประสงค์ซึ่งจากการพบปะครัวเรือนต้นแบบมีความพึงพอใจในโครงการที่ได้รับและมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการที่จะพัฒนาให้เป็นศูนย์เรียนรู้สำหรับบุคคลทั่วไป โดยดำเนินการ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และหลักกสิกรรมธรรมชาติเพื่อต้องการที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับผู้ที่สนใจต่อไป